มาสูงแค่บินออกบนทางไลทุนกันจังของรายการเสียนไปหลวยจังยายประกันสองเมืน่นไห้เท้าขามเท้ากันลองเงาไลาในบังใดเข่าสองหูหอกหนึ่งสี่โปยะยามาสองวันให้เจ้าเห็ดท่อขามจับออกว่าเห็ดห้เห็ดสน เข้ามาโดยหัวขอ้อที่หนึ่งก่อนแดงปีนอน่อนอะไรวันที่เช้าเจ็ยดย่อนทางลาเลยย่อนตัว่ากลางนะเพราะเตียงขึ้นกว่าเนี่ยมันเข้ามาเป็นวันใหม่กลางนะขาย่ามหมกหนึ่งมองไปซึ่งมาเราคือมินสเสเรมาปล่อยมากสิกวิ่งสี่โป๊ะลูกป้องมาในฮาสิไปย,ยำกา ปองตกาบินเฮตียน่กคนมึงก็เลยว่าเฮ็ดสังลานมีคนตายปีน,นา่าอะไรก็นที่หนึ่งอูโพโลุอายุ36ปีก่อนตายทังตีสองอูอองไนาอายอาอุ34สีก่อนตายลุยลองหมากลงซึกมาันยำเสวิงสีปง มันยื้นนําใบหาสิไปคือดีง่ายหมากลงดอดลงดอดลงถ้ามาป้องจู่เขาลูกซุ่มตายฮะอะไรตายพระกบนี้เขาปีนาซาคือหนึ่งสัน่อยตีนั้นในก่อเงาลายมันสุกสักเอาไว้เหมือนกันซึ่งมันมีดองปังกุมอุโอกันเป็นเดียวอย่าว่าอองเตียนซุ่มกว่าซึ่งนั้นบริเวณน,น้ำข้ามาเล่าไก่ สีโป๊ะเจา้าเมื่เมืองกุดเมืงองหลงตีลาวสิบว่าอาเจียเดียวหมักยังกูตีอะไรถอยถวนอันซุ่มกว่าเสียแน่ปางคุ้มวาลาล,ละยาก่เฮ็ดเตะสตาร์ทนั้นก็นตะที่ลาลาเนะี่ยตะที่สีโป๊นะวันนั้วันเมืองดูซุ่มยาวกอดได้ปีนองไร อันมากเจียบโกมีจะว่าตาเนี่ยเลวเออทีนไหนี่ปีรองไปเวียงดีบางนีเป็นงเขาอันเดินสายเินไปถือคือได้เลยคมในมาไต่หลายอีดีเสียนใ้่เคลว,ว่าเฮาฟังเฮาสตีกันพอนมันเตือกมันกลมมือไยอะไรเป็นลายการสลายการติกนาซีกุณหยองเอนอ,อัายามซุ่มซุ่มอัายามตายได้อัายามวางกองบางเขื่อกมีไห มินรหลายเลือดเข้าตาขี้ขาดงามยามเียวผ่านมาขวางเสียดังมิมนรหลรยตายอาว่าคนเมืองมาสังขะอาว่าจูญยิบกอกเอามาโนดโครอกันเนี่ยอันไหนเด้มันเตียงเรียงดีๆกว่าปีดน่อเขาครับมัเก็ย่างเดียว,ย,วออย,ยังีไม่ใจวันไปที่ ยังไปแลปอกขึ้นมันซ้ำิ๊กเตียวมากยกนะขึงเตดีสปีปอกปอกวนเมืองปอกขึ้นหวานขึ้นกวนนำขึ้นมาได้มันซ้ำดีเบจริงตือเอาไววล่ะล่ามดิมซางชิมปล่อยเึงล่ามพื้นปางกาของกาบินหมากใน้มันจะว่าเปียแกบบตีนั่นกุย จากมันเสียนไกไว้พอปล่อยหูปากมันสียหาสิหาสิปลายขึ้นจะได้ปีดองเขาวัดย่านนี้มาล่าเ่ยปันฟังกันปันสติกันอำขาฮันไตลุไตซุมแลไตไตยย่านขงเราหูนับไตในอีดงอีดองกาอดึกเมื่อลเกาอทำเมื่อตัดวันหนุ่มได อย่างเช่นเย่ไปซืกวันให้อันพักจางเมึงเมืองบ่เย็นมัง,นมงว่านมังเวียงในหรือกวนถ่อกันั่นเออพี่น้องเตรียนชาพี่น้องเฮาวนุนด้วยตีในใน,นี้ขนอับกวนเนีมันบ่นหนามขุนอับไต่นี่ย้อนทางลาเนี่ยไปพี เฮ็ดเพ่เปลี่ยนไปได้ไปนี้ก็เพื่อกำบังนำได้เปลี่ยนไปเขาหลายหลายห่ะไไพี่อะไรไมากองด้วงเดียงมากองเลีกเขียงอะไรไมาห้าไปโคก้าห้าไปฟองสู่กัะของข้างนมันเปลี่ยนได้กับไปอ่าพูดดีเยอมันสมองหมักโยกโหนใส่ไหลบ่าคนมีปโยชสักเออในก็หลตายกว่า หนาใจคนเมืองไต้เจ้าคืออะไรก็อย่าเปีน้องไหลเพราะม่อยู่ในเมืองไต้พออยู่แตาสายมากรองว่าไหนมันหําเลื่อยยงกับยุ่ยนั่นก็เมตตาเพ่งปิง้งโฮมพักกูเจ้าคือเจ้ออยู่ภายใต้สายมากรองขี่กูก้การมตายด้ฮะได้อะป่ยามอ่ะลอ,อ,อยไต้ขี่คขางยางตายหมดละมากรองในเมตตาเพ่งี่น้องเข้าไป quê cả dù đi mà quan hệ này dù đi ai dư mà ai dư mà giam sung nè anh súng quá na liệt mà cái là biết nào lại vẫn mà lại khi hắc na giờ xảy thong nhà lúc còn nè đau cày Súng đơn sức dài mai sáng nơi trình tay là siêu nhà bình thường ờ Đang สีบป่เปิ่นโบเสียนวีมานเบ,บนียนดีขุมปาสุดัยโคุีมีอะไรนี่แด้ลองสีหน้าตาในมันไวอยใหญ่ใหญ่มันก็ตื่นปางขุมเลนละเขาก็คผู้ขาวไว่อันด้างว่าเขอมีใน,นปล่อยหลกุลิป้อปล่อยเนี่ยจะมึงตัวมึงได้ให้ถามอาจุยยาจันปนือก่อน พราะว่าปล่อยน้นเมืองและไล่พอนหลีบ่นีนสักเขาก็รักไปอันใดอ่ะปีนอกะทำไตอนไหนลาดไปอันตัน้งก็ดีมรไ,ไปอันตั้งก็ดีออยืยยยยยย้อใส่ขึ้นใส่เยใส่วันใส่อืนก็เลยคุ้นมือเงินได้ไไดย่ไอซิกเขาเรื่องทม,มากคดขวยสิเรนนอนให้โก่ค้นมือผนะมจะรู้เอออันไหนขนาดไล่มาที่ในกองไปเมียนัน นะมันไปใจนะมันหลุมมีสายข่าวดีๆโกกางีดีแล้วป้องจู่เขายาวกว่าชุกกว่าตกกว่าทำแบบนี้นั่นผมจว่าซุ้มเวียงสีป้อพิจัยนะ่ะเขาหมากยยอะไรเนี่ยล็อกปืนการซึกลุ่ฟ้าได้มันไอ้นผิดไปยื้อซิกก็เหมืนจะยื้อคนเมืองเนี่ยเขาหลู่ผู้สื่อข่าเขาหลู่ป้องใจจะให้เมืองสื่องก็เมือง ปีน้อนไรเออในออะไปีสีป่ป๊อปนดีนงขายามหนึ่งมองเมืองไปเลียงเหรอเสียงห้องไฮหลงปันเฮงเมืองไปเลียงหมากหลงปลื้งใส่ลูกตั้งลหลา,า,ายไม้หรือากาขาวเผาปล่อยมาเมืองไตวันลูเมืองหา ย้อนจนเข้ามาอยู่ในเฮือนสิได้หิมตํานกันเสือนย้อนลาในย้อนว่าจุ้มกรรกองใต้อําไรดองเอาน้ํามันไข่เอาน้ํามันเปียแม่นอใต้เขียน่อใต้ไข่เพีวใต้เฮ็ดการูเขียนพร้อมก็ได้ลํากียนกันป้อบินคือเดียวกันอําปองปึ้งในการเมืงได้เป็นกว่าซื้อรับสางเยี่ยวยาดีงามจุ้มหลายพี่น้องขาไดู้กันก็นแร ẩm yọc yoi <laughs> yọc này tí yọc yọc mưa lấy mưa tay xú ở đây này đặc bí lòng quân tài sống có mà mặt dòng phái mặt nơi lòng nơi này này cả mương phải đeo xí đà có văn biệt, nừng mông cảng này sự thế là họ khả mặt viên lọc dọc Chúng bạn hãy trở lại cộng xếp lọc Quân bạn quân mương hào yên sinh ca Lọc, giấc mơ mang tích Bọn mình là là An toàn khóa sẵn Chúng bạn hãy cố hiểu Bị nó không bản hiệp lắm Quân chí viên cháu chí viên Cháu chí hoa khuôn hạn Phú ông Cháu chí điểm 37 Thời tiệm tăng bản khóa lệnh Nạp ám cúi giảm biến quả lại bỏ vào tàu chèo biếc này tàu chèo biếc, đặc biệt là sẹo mí ha, sẹo năm khăm ha hai trái mới nào, cái máy tàu chèo biếc mà bỏ rong rả rả, tăng lọt hết sao này, khô khéo không mi lòng, chỉ để cái tiền hào hào hay gì, mi lòng này mi đạn tiền sala này, mi lòng hao sụp quá, vay thọ khám trả ดีวันห้วยเนิเอึ่งห้วยดังสิงวิงหลอกจบทองคำสารนะดีทีได้มาเอาดีวันห้วยหนึงก็หาเห็นตีได้สิงเงนเท่าไหอําเจ้าว่าเฮ็ดปันหลายหลายจุ่มวันให้ท้ัอยู่หลายหลายสิได้ไรเงินเี่ปีน้องครับเสียไปมีเสาเสียล้วฐานเดต่างน,นีบิดาเขาจอมเฮยหันเนะนี่ยตีใจนหน อาสัตว์ตานั่นว่าให้กว่าน่าสร้างมันจุมมาให้กระมันยังอุ่ม h e a หมอกเขาเขาในตาสีว่าเป็นคือมันลุกมัน heat ือนการมันนาซีมันปีนอกเอาวะลีอิมเมอร์ดีอิมจั๊กเลยลองที่ไนก็โอ้กวนมันกวนเมื่อในปั่นเขาสิดไดปัจจันต์เด่งเขาสิดไดปัจจันต์ถึงไหนโย่พอไรเบ่า พอขามจาก,กว่าให้ว่าส่วนกว่าหน้าหน่อยข้ามตาเหมือนก็หายเป็นเดียวอย่านงนี้ง่ายจุ้มมองว่าให้โคเขียวกวนจีเวงเขาน่าขุณหารผู้อ่องเจ้าจีเ,เวงสามสิบเจ็ดในคุณดิบเตียมเช่นนั้นปีนอ่นเท่าไหร่เอออันนี้ก็ดีอาม,ม่ายจุ้มว่าให้โคเขียววันมัน,นเนเฮตดิกคนเมือน

จุมวันให้โคเขียวเอามาใจา้เต็มทีเลยเดิมทุมทนโหปากเด็ดปีนาหน้าอะไรเอออนไนที่เขาขาดตัวยอย่างหันมันเปลี่ยนสินะในจุมวันให้ดีว,นวนะันคุ้ยเนี่ยนักอื่นคุยยลอกจบอ้อมตีนแน่ตาดดิอ้อมถอกขมจาา่มแมาแน่ดีไดนะ้ามาเอาดีวันคุ้ยจังวันทีจ้า เอ้นี่คู่คิวปีน้อกหกปันเทียนทั้งหลายนิ่งก้อนนีห่าเหยงหมดมันเฮ็ดกินเลยอันมันว่าโกสู่ะเลี้ยงข้าวโพลายอ่ะโกสูกบะปันขาวอ่ะว่าให้ปันหน้าข้าวแดงเลยลองตีมันมันโกเลี้ยงข้าวกริมเลี้ยงข้าวกระลิโกปันขาวกระลิโกปันขาวกระลิปีน้องเลยวิ่งกะหา่หาเหยงเ่ยมันเลยกินได้ Ơ, mất biệt diện thần cả Ản hậu khả hẳn Sức đầy cao mong hay khô khiếu Phụ dạy con lùng kháu này Mì nằm tới trên này Sự hẳn khô khiếu Chẳng bắt lại để đếm kháy hết Quay một phòng lửa lại Chúng cuốn thảo cuốn kia Ảm đó là Đăng tài hết hạ Nếu là cuốn đăng hết kín quay có sami mị või vật Thu ờ này con, quân mừng còn lại bao, khun han phu oòng, cháu sĩ viên 37 thủ sèm, anh ấy viên bao nhiêu ngày, của bản này, ờ đi an bài, mong anh hay xích tay cà bột đen, cầm con sĩ sáng lão, sáng lão, vợ han phu kiếm để làm hát nào liền con thế เปลี่ยนไปก็เปล่ยนวัอหกขึ้นกันปพอเป็นกวนมือสังขาขิงกลางขิงเหงสึกใ้แดงหรือตีอะไรล่ะละเอา้องงาอยู่บนหลังเนียนมันกำสิอเออเนจุมวันให้ซึกหนังกันปิ๊กกันได้ก็อยู่ดีเสียน,นตายด้วยสภาพมันป้องหมูกันอะไรก็ครับเนยเปลี่ยนซึ้งเปลี่ยนจนหะว่ากันพอเฮียตาเพียงนินเจ็ดสานก็เป็นซึ ป้อกำกวองเสหาติหายืดปียกยิงกว่านคนมืงก,เงกง็เป็นโจรผู้มีสองมืวไหมจุงกำกวังนีเป็นเสื้อเป็นโจนน่ะเป็นยังไงกันขี่เล็กติ๊กติหลอกมุดคนบ้านคนเมึงห่าวห่าวเฮงเเหาไว้ก็่ลยกว่าให้กว่าสนกว่าหน้าป้อถามมามีวัลทอ,อ,อกห่าจพ่อในี่ตามข้อมันี่ไนงะ ลอกคบคุคคเมือเฮ็ดนั่น่ะหนึ่งก่อข่าเห็นพ้อโหปากในรายการหร้ืยเพราะแล้วเอิงห้ยเวียนรอบสองลักเซียนั่งหลายโนหูเห็งมันบ่อะไรดิมองวันให้สิตรายคู่เขียวเขาเดะด้มีเงินกันไหนกันเออปีน้องเขาแต่ได้เลยเงินมาหนึ่งหมัดหนึ่งยานหนึ่ง,นนงมูห่าเมืองเขาควนจะจ่ายกันจรงอีเนี่ยพอให้ไม่นานบัต บางก็ได้ปองใส่มบางกาก็เดิมยามที่ไทยเห็นานาง้องทุกข้าเดิมวันให้ในหนได้หรือไรเงี้มันเด็กไทหน้ามันหมอไทยสวนมันหมอมันเปลียนที่ไหนนาทีทูเสียงแสร็ออกปันไว้ทกขามจากกว่าให้กว่าหน้าออกข้าข้ามมันหลีอิ่มมือได้ดลีจานหลาดความไปก็ทเ,ปปเทียยโตไปพุ่นเปลี่ยนวันมีคนมึงออกกันไ าอมีกลุ่มมีหมุนย้อนหิน,นหเขาบนเมืองมาลาละาวตรอสาขึ้นปีนองทไหรบุนดาคุณนั่งคสุข